ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะสบายๆกับ SPG นะคะก็จะถือโอกาสมาแนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์ของ EZI นะคะค่ะ EZI ผลิตโดยบริษัทพิรมาศกรุ๊ปนะคะเป็นสินค้าคนไทยนะคะผลิตโดยคนไทยโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะค่ะส่งขายต่างประเทศมา 20 ปีนะคะค่ะก็เป็นที่ยอมรับของนานาชาตินะคะต่อไปก็ประเทศไทยก็จะได้มี EZI ได้ใช้นะคะน่าจะครอบคลุมประเทศไทยนะคะตัวแทนจำหน่ายก็คือบริษัท SPG นะคะคือบริษัทสุพิชากรุ๊ปนะคะค่ะก็ยินดีนำผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพทั่วโลกยอมรับนะคะลงสู่ตลาดประเทศไทยนะคะผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือ Additive นะคะก็เป็นสารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะคะใช้เติมในน้ำมันเครื่องทุกยี่ห้อนะคะเมื่อการหล่อลื่นไม่ถึงเนี่ยจำเป็นต้องใช้ Additive นะคะเติมเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็น LPG NGV นะคะก็ดีเซลเบนซินไม่ต้องแยกประเภทของรถนะคะเติมในช่องของน้ำมันเครื่องนะคะค่ะ Additive ตัวนี้ได้รับการรับรองจากประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ โดยมหาลัย King Fahd University วิจัยด้วยทุน 10 ล้านบาทนะคะกว่าจะออกมาเป็นขวดนี้เพื่อให้คนไทยได้ใช้นะคะผ่านกรรมวิธีที่ถูกต้องนะคะค่ะแล้วก็ผ่านการรับรองจากต่างประเทศผลิตด้วยหลักการที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะใช้อย่างปลอดภัยรถทุกคันนะคะค่ะนอกจากได้รับการรับรองจากประเทศซาอุแล้วนะคะสำหรับประเทศไทยบริษัทพิรมาศกรุ๊ปนะคะได้ซื้อประกันภัยให้รถทุกคันนะคะที่ใช้ Additive ของ EZI นะคะค่ะด้วยทุน 10 ล้านบาทนะคะกรุงเทพประกันภัยมีกรมธรรม์ให้ตัวแทนทุกท่านนะคะใช้อย่างปลอดภัยใช้ EZI นะคะค่ะก็ขอแนะนำเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของ Additive กลุ่มแรกก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะก็ใช้ 50 มิลลิลิตรนะคะค่ะสำหรับรถเก๋งรถกระบะรถตู้ก็ใช้นะคะ รุ่นปกป้องยาวนาน 80,000 กิโลนะคะค่ะก็คือ EZI Golden Tech นะคะเติมครั้งเดียวนะคะบางครั้งลืมไปเลยนะคะค่ะแล้วก็ EZI Lupomax นะคะปกป้องยาวนานซึ่งทาง SPG จัดจำหน่ายอยู่นะคะค่ะก็นอกนั้นก็เป็นสารเสริมของรถบรรทุกนะคะซึ่งขณะนี้เราเปิดตลาดทางภาคเหนือนะคะก็ขอขอบคุณลูกค้าทางภาคเหนือนะคะที่ใช้ Additive ของ EZI นะคะ Extra Power Lube สำหรับรถบรรทุกนะคะก็เจ้าหน้าที่ก็ขอบคุณนะคะค่ะก็แล้วก็ Additive ของ น้ำมันรถไฮดรอลิกนะคะก็จะปกป้องนะคะเสียงดังปัญหาต่างๆได้เหมือนกับรถบรรทุกนะคะซึ่งผลการวิจัยออกมานะคะก็คือว่าใช้ Additive ของ EZI แล้วได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้างนะคะค่ะหนึ่งก็คือลดการสึกหรอของเครื่องยนต์เมื่อเสียดสีนะคะก็และการหล่อลื่นมันดีนะคะเหล็กมันก็ไม่สีกันมันก็ไม่เป็นแผลปกป้องได้ 71% นะคะค่ะกำลังม้าเพิ่มขึ้น 4.8% นะคะเมื่อการหล่อลื่นดีก็กำลังม้าก็เพิ่มขึ้นนะคะค่ะแล้วก็ลดพลังงานเชื้อเพลิงนะคะเบนซินดีเซลของพวกเราได้ลดเงินในกระเป๋าของเราที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นลงนะคะ 3.7% นะคะค่ะแล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะคะอายุการใช้งานของรถแก่ หรือว่าชำรุดนะคะก็จะลดลงไปได้นะคะทั้งหมด 38% เป็นหลักการวิจัยจาก King Fahd University ของมหาลัยประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะค่ะคุณสมบัติพวกนี้นะคะไม่ได้มาคิดเองนะคะเกิดจากการวิจัยด้วยทุน 10 ล้านบาท เพราะฉะนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ Easy แบรนด์ Easy ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น ระบบ Cleaning System นะคะซึ่งเราจะพูดใน ชุดที่2นะคะชุดนี้เราขอแนะนำ Additive ซึ่งเติมได้น้ำมันเครื่องทุกยี่ห้อในประเทศไทยนะคะและก่อนใช้เราก็ยินดีที่จะพิสูจน์นะคะทดสอบน้ำมันเครื่องที่เราใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเกรดสูงนะคะเรายินดีที่จะทดสอบว่าเราใช้อยู่เกรดไหนนะคะจำเป็นต้องใช้ Additive ของเราไหมเมื่อใช้แล้วประหยัด เงินในกระเป๋าของท่านอย่างไรนะคะ SPG ยินดีนำเสนอนะคะก็พบกันค่ะนะคะเรายินดีนำของคุณภาพของคนไทย 100% ค่ะผลิตโดยคนไทยมีโรงงานเป็นของคนไทยนะคะต่อไปคนไทยได้ใช้นะคะของดีมีคุณภาพรับรองคุณภาพค่ะรับประกัน10 ล้านบาทนะคะค่ะขอบคุณค่ะ